สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องสกายเจ้านาย Family ครับ คลิปนี้พามาดูรถขุด SANY SY หนึ่งสามห้า C นะ กำลังขุดดิน ปรับ ระดับครับ จะทำรั้ว โอ้ นี่เป็นหน้าดินเลยนะสกาย ขนาด สิบสาม ตันครึ่งนะครับ พิกัดน้ำหนักของเขา เครื่องยนต์นี่สี่สูบนะ น่าจะเป็น อีซูซุครับ เครื่องยนต์ของเขา ช่วงล่างนี่ roller เจ็ดนะ ข้างบน carrier หนึ่ง เครื่องยนต์นี่ยังเงียบเลยฮะ จัดเต็มอุ้มครับ โอ้โห แกดันด้วย บันท้ายนี่ถลอกเล็กน้อยครับ ถลอกนิดหน่อย ตามอายุการใช้งานนะ เครื่องยนต์ยังไม่มีควันฮะ ยังไม่มีไอ โอ้ ตักมาลองตัวเองไปเรื่อยๆฮะ โอ้ บุงกีห้าฟัน น่าจะ ศูนย์จุดหก ศูนย์จุดห้า ถึง ศูนย์จุดหก คิวนี่นะฮะ บอกไฮดรอลิกสีดำ จะเป็นจะเป็นแบรนด์จีนนะ แบรนด์ที่ ได้รับความนิยมสูงฮะมาแรงสุดๆครับสำหรับ SANY ราคาค่าตัวไม่แรงนะครับ โอเคเช็คระดับแป๊บหนึ่งครับ โอ้เพิ่งเพิ่งเจอเนี่ย SANY หนึ่งสามห้าสี่ สิบสามตันครึ่งครับ เดี๋ยวเช็คระดับกันแป๊บหนึ่งครับ อ๋อเช็คระดับกันแป๊บหนึ่งครับ เนี่ยให้ดูบุงกีฮุนไดฮะเนี่ย ฉีกเลยครับ ใช้งานมานาน
อืมกูโก้
ดูนะ สำหรับเอ่อ เทรลเลอร์นะสามเพลาหลังครับ
แต่กูโก้มัน
สิบสี่ล้อเลยเนี่ยเอ้ย
มันไม่ฝนตกก็ก็
สิบสอง
ฝนมันตกก็
สิบหกล้อนะฮะโอ้โห ครับไปอย่างนี้นี่ น้ำหนักลงเพลาได้สบายๆนะครับ เพลาหลังเยอะมากครับ น่าจะแบกเจ้า SANY มานะ เอาคลิปนี้ก็จบคลิปเพียงเท่านี้ครับ เดี๋ยวเราพามาดูอีกคลิป จบที่ SANY SY
พ่อ
ร้อยสามสิบห้า ซี
แต่มันกูโก้
ฝากกดติดตามด้วยครับ สวัสดีครับ
อืม กูโก้มันอาจจะฝนตกนะพ่อ